มาชม หลวงปู่ทวด ที่เป็นลักษณะพิเศษ เนื้อ จะเป็น ค่อนข้างจะแก่ ทองคำนะครับแล้วก็ มี หน้าสองหน้านะครับจะไม่ใช่หน้าเดียว ซึ่งโอกาสที่ บรรดาเพื่อนๆญาติธรรม ที่จะได้พบเห็นก็ค่อนข้างจะจะน้อยนะครับ เป็น พระที่สร้างขึ้น อ่าซึ่ง สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เป็น พิธี เดียวกับ เลื่อนสมณศักดิ์ อันนี้คือได้รับการบอกเล่าจากเจ้าของเดิมนะครับซึ่งผมเอง <coughs> ผมก็ ยังหา ประวัติ ไม่ค่อยจะเจอว่าพิมพ์สองหน้าสร้างในปีไหนนะครับ ก็หาไม่ค่อยเจอ แต่ก็อาศัย คำบอกเล่าของคนที่เป็นเจ้าของพระ คนเดิม ที่มอบให้มา แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็ไม่ได้ติดใจในเรื่องของจะเป็นสร้างในปีไหน ในพศอะไรนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าผม จับกระแสของพุทธคุณ ก็เป็นกระแส การปลุกเสกของหลวงปู่ทิม แห่งวัด ช้างให้นะครับ ผมจึงไม่ค่อย สนใจ สักเท่าไหร่นะครับแต่ในเมื่อคนที่เป็นเจ้าของพระ เขามอบให้มาแล้วเขาก็บอกว่า สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยแปด ก็ต้องว่าไปตามเขาแต่ถ้าเราไปดูประวัติ ก็พิมพ์สองหน้าก็จะไม่มีนะครับอันนี้ก็ถือเป็น อีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งผมเองเนี่ย ก็ ไม่ค่อยได้ คิดว่าจะไปค้นอะไร มากกว่านี้นะครับพอถึงค้นไป ก็คงไม่ได้มีอะไรที่ที่ได้มากกว่านี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ไปไหนมาไหน ก็มักจะ นำ องค์นี้นะครับติดตัวไป ด้วยเสมอนะครับโดยก็จะใส่ไว้ใน กระเป๋าสะพายเป็นหลัก ซึ่ง ส่วนใหญ่นะครับ ก็มักจะคล้อง สมเด็จ เป็นหลักในการไปโน่นมานี่ มักจะไม่ได้คล้อง วัตถุมงคลอื่นหรือ เป็น เหรียญหรืออะไรอื่นนะครับนอกจากเป็นของสมเด็จโตท่าน ไม่ว่าจะเป็นบางครั้งก็อาจจะ ของสมเด็จกับจตุคามไปด้วยกัน เพราะว่าเพราะมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราจะขออะไรนี่ นะเขาก็มักจะบอกว่าต้องขอกับเทพ อย่าไปขอกับ พระพุทธรูปนะครับแต่พระพุทธรูปก็คือเป็นลักษณะของการ ช่วยหนุน ช่วยส่งเสริมช่วยหนุน ช่วยให้สิ่งร้ายให้กลับกลายเป็นดี อ่า นั่นก็คือเป็นการห้อยเพื่อปรับ ดวง ฐานดวงของตัวเองนะครับแต่ไม่ได้ช่วย ให้เกิดโชคลาภ เหมือนกับ เราขอกับเทพนะครับเพราะฉะนั้นนี่จึงไม่แปลกที่คน ถ้าคิดจะขอโชคลาภก็มักจะไปขอกับ เทพทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นปู่เวสสุวรรณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะครับอันนี้ก็ถือโอกาสนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าอะไรที่ท่านไม่เคยได้ชม ท่านก็อาจจะได้ชม ในสิ่งที่ผมนำมาให้ ให้ <coughs> ในเฟซกับใน TikTok หรือใน YouTube กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลา